นะครับณสนามแห่งนี้นะครับ
ครับ ผู้สนับสนุนหลักในส่วนของทีมสตูลยูไนเต็ด
ทีมจาก ผมไม่แน่ใจว่าคือโปรแกรมล่าสุดนะครับซึ่งช่วงท้ายเกมนะครับ
สตูลนะครับเราสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับค่อนข้างน้อยนะครับที่ จะหาเงินให้กับแฟนบอลสตูลแล้วก็จะได้ช่วยนะครับเอ่อ
เมืองทองนะครับทางเมืองทองนั้นขอให้เกียรติเราเหลือเกินครับบอกว่าทีมสตูลนั้นเป็นทีมค่อนข้างที่จะมีความสามารถนะครับเป็นทีมที่ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เชื่อได้ว่าต้องมันแน่นอนเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ สนับสนุนทีมนะครับอย่างล้นหลามทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับก่อนหน้านี้นะครับสตูลนั้นได้มีโอกาสอุ่นเครื่องกับทีม จากมาเลเซียมาแล้วครับแล้วก็จากกับ บี เอ็ม ซี นะครับทั้งสองทีมนั้นนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโค้ชล้อมของเรานะครับ ในส่วนของ
นะครับจากสกลทองเหลานะครับอดีต
ครับ
มิดฟิลด์ทีมชาติไทยนะครับกับทีมด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วทีมครับ
นะครับจาก ตำบลกำแพงนะครับบอกว่าน้ำย่อยนะครับไม่ใช่ว่าเอาเงินมาล่อไม่ใช่นะครับ
ครับ เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ
เป็นขวัญกำลังใจนะครับลูกละหนึ่งหมื่นบาทไม่ว่าผลจะออกมายังไงนะครับถ้ายิง
วันนี้เมืองทองนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ในชุดสีขาวนะครับ นะครับปฐมพลนะครับธีรวัฒน์นะครับ นะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากโคราชกาเมนะครับ เลขเก้าเป็นว่าหมายเลขยี่สิบสามครับนี่ฮะ ศูนย์หน้า ตัวเป้าของทางด้าน เอส ซี จี เมืองทองครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหนี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะฮะ โอ้โหวันนี้ตู้เย็นของเราสุดเยี่ยมเลยฮะ สุดสวยจริงๆครับลูกนี้ มองแล้วไม่ไม่อยู่ในเขตที่โอ้โหวันนี้ตู้เย็นของเราสุดเยี่ยมเลยฮะ ครับลูกนี้ฮะโอ้ นี่แหละฮะ สุดยอดจริงๆนะครับไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ การเปิดตัวกับการออกบอลในระยะเดียวกันเลยนะครับ เอสซีจีเมืองทอง สองศูนย์ หมายเลขยี่สิบสามนะครับ สามศูนย์ครับ แรกนะครับของ ด้าน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับตอนที่นำทีมไป ในครึ่งเวลาแรกครับ บรรยากาศดีๆนะครับ มาเยี่ยมเยียนกันถึงถิ่นของสตูลนะฮะสตูลยูไนเต็ดเราก็มีของเยี่ยม นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ดูแล้วการทีมไกลก็ขอส่งให้ไม่ได้นะครับ เกมวันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์อันใหญ่นะครับของทางด้านสตูล ในช่วงท้ายๆเกมครับประตูที่ได้ ทีเด็ดของชีวิตนะคร โอ้โห มาแล้วครับ ลูกแรกของสตูลมาแล้วครับ ลูก ก็ให้แฟนบอลได้กลับบ้าน ภาคใต้นะครับ เอาละครับเสียงนกหวีดยาวนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสตูลยูไนเต็ดและก็ เอสซีจีเมืองทองครับยูไนเต็ด เอสซีจี